สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันกับช่องชอบลองทำเอง Channel นะครับ วันนี้ผมจะมา ตั้งโซ่เลื่อยยนต์นะครับ นี่ เลื่อยยนต์ของผมครับ ใช้ มันนานแล้วครับ แล้วก็อาการคือโซ่ มันเริ่มหย่อนนะครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะตั้งให้มันตึงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ครับอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่แถมมากับตัวเครื่องนะครับ ก็จะมี นี่ครับ ตัวที่ นี่ครับแถมมากับตัวเครื่องนะครับ 4 ชิ้นครับหมด โอ้โหใช้มางานมันนาน เศษไม้ เข้าไปอุดในรูเต็มเลยนะครับ ใช้บล็อกตัวนี้นะครับคลายน็อต2ตัวนี้นะครับ ก็ใช้ ตรงไขควงแบนนะครับปากแบนนะครับ ขานตั้งตัวนี้นะครับ นี่ครับมันก็จะขยับได้นะครับ หลังจากนั้นค่อยๆตั้ง ค่อยๆหมุนนะครับตัวนี้ แล้วก็ให้ใช้มือ ขยับด้วยครับช่วยครับ มันก็จะได้ง่ายขึ้นครับ ตึงขึ้นมาที่หนึ่งแล้วนะครับ หมุนไปทางขวานะครับ ตึงนะครับผม นะครับ ของผมนี้ ผมจะใช้วิธีตั้งแบบ ผมจะหยิบตรงกลาง ตรงกลางนี่ครับ ตรงโซ่นี่นะครับ แล้วดึงขึ้นมาอย่างนี้ครับ ให้ ตัวนี้ให้มันแบบ ไม่ให้มันหลุดออกจากบาร์ร่องบาร์นะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้คือก็ยังต้องตั้งให้ตึงอีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้สูงกว่าร่องบาร์นะครับ ได้แล้วครับ ประมาณนี้ครับผม เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้ามัน ให้มันอยู่ในร่องบาร์นิดหนึ่งนะครับ โอเค นี้ได้แล้วครับ โอเคนะครับ ได้แล้วครับ ขันล็อกได้เลยครับ ดึง ให้ดึงโซ่ ดูด้วยนะครับ เวลาขันอัด โอเคนะครับ ปึ๊บ พอตึงมือก็พอแล้วครับ ปึ๊บ โอเค นี่ครับ เรียบร้อยครับ ล็อกนี้แน่นอีกนิดนึง โอเคครับ เรียบร้อย งานนี้ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะล้าง เครื่องอีกทีครับ เดี๋ยววันนี้ต้องรีบไปใช้งานก่อนนะครับ ยังไงถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝาก ช่วยกด Subscribe กดไลค์ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ